สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้พาเพื่อนๆมาชม แปลงผักนะคะของ น่าจะเป็นทาง เขตนะคะ อันนี้พามาดูผักกะหล่ำนะคะ อันนี้เขาตัดไปแล้วเนาะ นี่ หัวกะหล่ำนะเพื่อนๆ นี่นะคะ คือ น้องคนที่เขาปลูกนะคะเขาบอกว่าอ๋อเข้ามาดูได้เลยแล้วก็ แล้วก็อยากได้ต้นไหนนะคะก็เรียกนะคะเดี๋ยวเขาจะมาตัดให้ นี่นะคะ โหดูดูต้นนี้นะคะ ใหญ่มากเลย ใหญ่มากเลย นี่นะคะ ส่วนใหญ่ก็ตัดไปเกือบหมดแล้วนะคะ อันนี้เทียบกับมือนะ นี่นะคะ เออกระหล่ำนะคะอันนี้กระหล่ำหัว นี่นะคะ สวยมากเลยนะคะ มีทั้งหัวเล็กหัวใหญ่อันนี้หัวจะเล็กหน่อย นี่นะคะ เขาทำเป็นแปลงเกษตรนะคะ นี่นะคะ เป็นแปลงเกษตรนะคะ มี มีทั้งกะหล่ำนะคะมี ฝั่งนี้จะเป็นพริกกับ พริกกับกะเพรานะคะ แล้วก็มีมะนาว มีโหระพานะคะนี่ โหระพานะคะมีกล้วยเนาะ เนี่ยค่ะ เป็นแปลงผักนะคะ ใช้ดูแปลงผักนะเพื่อนๆ นี่แปลงผัก โอ้เพื่อนๆดูดูดูกล้วย โอ้ต้นนิดเดียวนะคะแต่ดูลูกเขาสิ โอ้ นี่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  ต้องเอาไม้ค้ำนะคะเนี่ยมัน เขาเอาไม้ค้ำนะคะเพราะว่ามันน่าต้นมันจะล้มนะคะ แล้วก็เอาไม้ค้ำนะคะต้นเตี้ยนิดเดียวเองค่ะเนี่ยยืนเก็บได้เลยนะ เนี่ยสุกแล้วก็ยืนเก็บได้เลยนะกล้วยหอมนะน่าจะเป็นกล้วยหอม โอ้ยแล้วนี่นะ รอบๆต้นกล้วยเขาก็ปลูกพริกนะคะ โอ้ย ดีจังเลย นี่นะคะเพื่อนๆมะละกอดกนะคะโหใช้ใช้ไม้ค้ำเลยนะคะเนี่ย ยืนเก็บได้เลยค่ะเนี่ย เนี่ยค่ะเทียบกับมือนะคะมะละกอเขาโอ้ดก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 นะคะ เป็นพวงเลยนะคะ พันธุ์ดีมากเลยนะคะ โหต้นนิดเดียวนะคะแต่แบบ ออกลูกดกมากเนี่ยเพื่อนๆเดี๋ยวจะถอยไปให้ดูนะคะ โหดกจริงๆเลยนะคะ ดินดีน้ำดีนะคะเนี่ย อันนี้ต้น มะตูมซาอุนะคะเพื่อนๆถ้าจำไม่ผิดนะ อันนี้เป็นมะตูมซาอุนะคะ อุ้ยเพื่อนๆเจอ เจอมะละกอ มะละกอเด็ก มะละกอเด็กนะคะ โอ้ยดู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  เพื่อนๆดู ต้นนิดเดียวเองนะคะต้น ต้นเท่าหน้าอกเองนะคะ แต่ดูลูกเขาสิ โอ้โหลูกเนาะ โอ้ยงามงามนะคะ แล้วก็มีกล้วยนะ แล้วก็เดี๋ยวพาเดินนะคะ อันนี้ก็คือขออนุญาตน้องเขาแล้วนะคะว่า ขอเข้ามาถ่ายนิดนึงนะคะเพราะว่า คือถ้าคนเมืองก็จะไม่ค่อยได้เห็นนะคะ เนาะต้องมีที่เยอะมากๆเลยนะคะถึงจะปลูกแบบนี้ได้อันนี้อันนี้ชมจันทร์นะคะ เนี่ยนะคะ ที่นี่เขาขายผักด้วยนะคะ เนี่ยชมจันทร์แล้วเขาก็ยาวเลยนะคะ ปลูกยาวเลยค่ะ นี่นะคะดอกชมจันทร์เอาไปผัดน้ำมันหอยนะคะ แต่มันน่าจะต้อง บานกว่านี้นิดนึงหรือเปล่า นี่นะคะ ใหญ่กว่านี้นิดนึงแล้วเขาก็จะไปผัดน้ำมันหอยกินนะคะโหเพื่อนๆดก ดกมากเลยนะคะเนี่ยมีดอก มีดอกอยู่นะคะ เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆนะคะ เดินไปเรื่อยๆนะคะ ว่ามีอะไรอีกบ้างอันนี้เป็นชมจันทร์เนาะ จะมืดๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวเดินไปตรงที่มันมีแดดๆนี่นะคะ นี่นะคะโอ้ยดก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 แล้วก็ มาอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นถั่วฝักยาวนะคะ เหมือนเขาไม่ได้ฉีดยานะคะเพื่อนๆเนี่ยใบมันจะหงิกๆนะคะแต่ก็ดีค่ะไม่ฉีดยาเนี่ยมันไม่สวยนะคะใบมันไม่สวยมันจะหงิกๆหงิกๆนิดนึงนะคะแต่ก็ดีค่ะเพื่อ เขาเรียกว่าอะไรนะปลอดภัยต่อสุขภาพนะคะ ยิ่งเป็นพวกผัก ออร์แกนิกนะคะ ดีมากๆเลย อันนี้เป็นที่น่าจะเป็นที่ของสำนักงานเขตนะคะ นี่นะคะ นี่นี่นี่เพื่อนๆมีแมลงนะ นี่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 ให้ดูมีแมลงนะเนี่ย เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมแสดงว่าเขาไม่ได้ฉีดยานะคะ ไม่ได้ฉีดยาอันนี้ต้นอะไรไม่รู้เหมือนธงเทง นี่นะคะ เหมือนเขาก็ไม่ได้ฉีดยานะ ก็ดูธรรมชาติมากเลยอะ ฝัก ฝักมันจะไม่ค่อยสวยมากนะคะ แต่ก็ปลอดภัยในการกินนะคะ โอ้อยากได้ถั่วฝักยาวนะคะ แต่มันมีแต่เล็กๆนะ เดี๋ยวเรามาใหม่อีกทีนะคะ เดี๋ยวว่าจะขอน้องเขา ต้องถามเขาว่าเขาเก็บวันไหนนะคะ นี่นี่นี่ถั่วฝักยาวนะเพื่อนๆ ถั่วฝักยาวนะ เออ เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บถั่วฝักยาวดีกว่าเนาะ อุ้ยนี่เพื่อนๆ เราไม่ได้เจอนานมากแล้วนะคะ เต่าทอง อ้าว นี่ค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมเต่าทองเนาะ โอ้ย ที่นี่เนี่ยโคตรธรรมชาติเลย ยังมีเต่าทองให้ให้เห็นเนาะ โอเค โอเค เดี๋ยวเราไปเก็บถั่วฝักยาวกันค่ะ ค่ะ ส่วนตรงนี้ก็เป็น ผัก ผักปังนะคะ เนี่ยค่ะ ผักปัง เนี่ยค่ะ มี มีเม็ดด้วยนะคะ นี่นะคะ เม็ดผักปัง แล้วอันนี้เขาก็เอาไปกินนะคะ ยอดมัน นี่นะคะ ยอด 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 งามมากเลยนะคะ เขาก็ นี่นะคะ เขาทำเป็น เป็นที่ให้เขาเลื้อยนะคะ เพื่อนๆเห็นไหม เป็นผักปังนะคะ ก็เก็บยอดทานนะคะ นี่ นี่นะ นี่นะคะ ยอดอ่อนๆเลยนะคะ ที่นี่เขาก็จะเก็บผักนะคะ ตอนเช้า แล้วก็เขาก็เอามาวาง วางขายนะคะ ให้กับ เอ่อ ประชาชนทั่วไปนะคะ คือเข้ามาเลือกซื้อได้เลยนะคะ นี่นะคะ โอ้ย งามๆทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วพี่คนที่เขาปลูกเขาบอกว่าที่เนี่ยจะใช้วิธีการไล่แมลงโดยใช้ยาเส้นนะคะ ยาเส้นผสมเหล้าขาวนะคะ แล้วก็ อะไรอีกอันหนึ่งนะจำไม่ได้ เหมือนยาเส้น แล้วก็ เหล้าขาว ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ใช้รถเพื่อไล่แมลงนะคะ นี่นะคะ โอ้อันนี้งามมากเลยนะคะ ยอดเต็มเลยนะคะ เนี่ยแสดงว่า เหมือนเก็บ เก็บไปแล้วเนี่ยนะคะ เก็บไปแล้วแล้วมันก็แตกอีกนะคะ เต็มต้นเลยค่ะเพื่อนๆ เป็นเขาบอกว่ามีเป็นน้ำหมักไล่แมลงใช่ น้ำหมักไล่แมลงนะคะ อันนี้เป็นน่าจะเป็นมะระนะคะ นี่นะโอ้เพื่อนๆ ติดดอกแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ข้างหลังนั้นน่าจะเป็นบวบนะคะ อ้อบวบนะคะเพื่อนๆนั่นเห็นลูกบวบอันนึงนะคะ นี่เดี๋ยวจะถ่ายเพื่อนๆดูนะ เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆนะคะ เขาทำเป็นเป็นขึงตะข่ายนะคะ ขึงตะข่ายเนาะ แดดแรงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบวบกันนะคะ โอ้รกนะคะ เดี๋ยวเดินเดินฝั่งนี้นะคะ อันนี้นะคะ คือต้นบวบนะคะ เนี่ยค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะลูกบวบค่ะ เขาขึงตะข่ายนะคะ ให้มันเลื้อย ดูนะคะ เนี่ยค่ะ ลูกบวบค่ะ นี่นี่ลูกบวบ <laughs> เมื่อกี้นะกระปอม กระปอมกระโดดนะคะ นี่นะคะ ลูกบวบแต่ว่ายังเล็กอยู่นะคะ ยังยังยังไม่น่าจะกินได้นะคะ ต้องรอให้ลูกใหญ่ก่อน นี่นะคะ ก็คือคุยกับพี่อีกคนนะคะเขาบอกว่า แทนที่เราจะปล่อยให้พื้นที่รกร้างนะคะ แล้วก็ต้องเสียภาษีเยอะ อันนี้เขาก็มาปลูกผักนะคะ ปลูกผักนะคะทำประโยชน์จะได้ไม่ต้องเสียภาษีเยอะนะคะ เพราะว่าตรงเนี้ยที่ดินทั้งหมดเลยประมาณ เพื่อนๆดูรอบๆนะ ประมาณเจ็ดไร่ เจ็ดไร่นะ นู่นยาวไปถึงตรงนู้นเลยนะคะ เจ็ดไร่นี่เสียภาษีเยอะนะคะ อุ้ยเพื่อนๆเจอ เจอแตง เจอแตงที่มันเป็นลายๆอะค่ะ ขอ ล้วงมือไปให้เพื่อนๆดูนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเพื่อนๆแตงไทยหรือเปล่า เออเหมือนแตงไทยนะคะ แต่ไม่รู้ว่าใช่แตงไทยไหม หรือว่าแตงอะไรก็ไม่รู้นะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ แตงมีลายนะคะ แตงแตงอะไรเนี่ย แตงแตงไทยมั้งคะเนี่ย หรือว่าบวบ เนี่ยค่ะ บวบหรือเปล่าไม่รู้นะคะ แต่ก็สวยอะค่ะ เนี่ยค่ะ นะคะ เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆนะคะ นี่นะคะ อันนี้เขาก็ กำลังพึ่งลงนะคะ มี มีนี่นะคะ ผักคะน้า คะน้ายังเป็นต้นน้อยๆอยู่เลยนะคะ มีคะน้านะคะ <laughs> แล้วก็มีหญ้านะคะ นี่คะน้านะคะ เหมือนเขาตัดไปแล้วนะเพื่อนๆ เขาตัดไปแล้วอะ แล้วก็อันนี้มันขึ้น มันขึ้นต้นต้นใหม่นะ นี่ต้นอะไรเหมือนกวางตุ้งนะคะ หรือผักกาดอะไรสักอย่างนะคะ เหมือนเขาก็ตัดขายไปบ้างนะคะ ส่วนอันนี้เป็น ผักสลัดนะคะ อันนี้แก่แล้วอะมันมันจะมีมันจะขึ้นดอกแล้วนะคะ อันนี้ก็ เรดโอ๊กนะคะ น่าจะใช่ เนี่ยค่ะ มีผักสลัดด้วยนะคะ เนี่ยแผ่นให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ มีผักสลัดนะ โอ้อันนี้เยอะค่ะเพื่อนๆ เดินฝั่งไหนดี นี่นะคะ มีผักสลัดให้ให้เก็บกินด้วยนะคะ เขาขายนะคะเพื่อนๆ ก็คือเราอยากได้ต้นไหนถอนเลยนะคะ อยากได้ต้นไหนถอนเลย แล้วเดี๋ยวก็ไปชั่ง ชั่งน้ำหนักนะคะ นี่ให้ดูสลัดฝั่งนี้นะ อันนี้นะคะ เป็นแบบใบหยิกนะคะ แต่สีเขียว สวยน่ารักมากเลยค่ะ สวยน่ารักมากเลยนะคะ อันนี้ก็โอ้โหดกมากเลยนะคะ เขาจะปลูก ผักนะคะ หมุนเวียนกันไปนะคะ ติดถนนนะ ติดถนนโรงเรียนนะคะเสียงดังนิดนึง อยู่ตรงข้ามโรงเรียนบดินทร์นะคะ เพื่อนๆคนไหนบดินทร์หนึ่งนะคะ เพื่อนๆคนไหนสนใจเนี่ยก็คือลองลองมาดูได้นะคะ มาอุดหนุนผักนะคะ ของเขตวังทองหลางนะคะ นี่นะคะ โหน่ากินมากเลยนะคะ น่ากินมากเลยเพื่อนๆ แล้วก็มีผักบุ้งนะคะ อันนั้นน่าจะเป็นผักกาดขาวนะคะ มีผักบุ้ง มีผักกาดขาว มีผักบุ้งนะคะ แล้วก็ผักกาดขาวนะคะ